นี่มาอีกแล้วนะครับผมอันนี้ของยักษ์ใหญ่ ของยักษ์ใหญ่นะครับผมบารมีหลวงพ่อ พระฝนแสนห้านะครับผมวัดคันธารามตุ้งอ้อ อำเภอสัปปะตองนะครับผมนะครับ โอ้โดยคุณแม่อุบลหวานดีบริษัทตลาดสดป่าตองแม่อุบลจำกัดนะครับผมถนนในตำบลป่าตองอำเภอ อำเภออย่างเนี้ยอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตปุ่นนะครับผมของครอบครัวเปิ้นมาถวายเนาะสุดยอดครับ เมื่อตีเบาๆระวังยักษ์ตื่น ตีให้ถูกจุด ตรงกลางของงั้นตีให้ตายก็ไม่มีวันถูกหวยหรอกฮันนะฮะมาวัดแล้วไม่ตีของยักษ์เหมือนไม่ได้มาถึงวัดคันธารามนะจ๊ะ อีลุ เนี่ยพญานาคเจ็ดสีอ่ะ เจ็ดสีหรือเจ็ดเสียนโอ้ย มีน้ำด้วยจานสวยมาก จาน น้ำสีฟ้ามีไดไอด้วย เฮ้ยจาน มีไดไอด้วยน้ำสีฟ้าด้วยน้ำตกอ่ะ นะครับใครมีโอกาสได้มาแอวมานะครับผม จะมาเสียใจเลยนะครับผมไม่แอววัดมาเสียตังค์สักบาทนะครับเพื่อเลี้ยงข้าวตัวนะครับนอกจากจะได้บุญนะครับผมแล้วแต่คุณจะทำบุญ อ่าบาทสองบาทสิบบาทสามบาทก่อนแล้วแต่นะครับผมเปิ้ลจะได้บอกไว้เนาะว่าทำบุญเท่าไหร่อันนี้ศาลาโพธิปัญญา อ่า เจ็ดร้อยหกสิบห้าวันที่ฉันตื่นนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ เจ้าอาวาสนี่เปิ้ลเป็นนักพัฒนาแต่แต่นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเจ้าอาวาสเนาะนี่พญานาคเจ็ดสีนะครับผมเริ่มจากสีเขียวม่วงแดงน้ำเงินชมพู น้ำตกน้ำเปิ้ลก็สีฟ้านะครับผมมีไดไอนะ สุดยอด
ในการดำรงชีวิต
อันนี้เปิ้ลให้ศาลพระเจ้าสองพี่น้องถวายตุงเงินถวายตุงทองภายในศาลานี้นะครับผมเนี่ย
ญาติโยมได้รับ การประพฤติปฏิบัติ
สาธุ
จากพ่อแม่เป็นผู้อบรม
แล้วตุงเพื่อต้องไปปูจาตรง ไหนแม่มะฮุงนะครับเดี๋ยว
บ่มนิสัย
อันนี้ก็
สอน
อันนี้ก็จะมีสีเขียวสีแดงสีดำแล้วก็สีเงินนะครับพญานาค อันนี้ก็น้ำตกพุ่งออกมาตรงเนี้ย นะเป็นสีฟ้าแง้มขนาดนะครับ พอกันเอาคนเดียวก็ ตรงนี้มีไดไอซ์มีควรเลยนะ เหมาะครับ
พระพุทธศาสนา ไปเรื่อยๆ
บริเวณในวัดเดิน เที่ยวสบายนะครับผมมีเอาละอ่อนลูกเอาลูกเอาหลานมาแอวม่วนนะครับวัดนี่ครับวัด เนี่ยพระ เจ้าอาวาสเพิ่นเป็นนักพัฒนาเอี้ยครับผมยะละอ่อนชอบเข้าวัดคือ นะดีเหลือไปมั่วสุมอะไรอย่างกันที่แห้งหรือว่าที่แบบอันรับตาเนาะก็ดูนะ อันนี้ยักษ์สียักษ์เขียวอันนี้ยักษ์แดงน้ำเงินเนาะนี่เขียวเหลือง อ่ายักษ์เขียวนะอันนี้ยักษ์แดงนะนะแน่ดูแน่เนาะหน้าเขียวหน้าแดง นะถอดเกิบอันนี้เพิ่งถอดไปไหว้ อันนี้เป็น นางแม่นางกวักนะครับผม ถ่ายตรงนี้แล้วกันโอเค ถอดเกิบนะครับ หรือว่ารองเท้า เฮ้ย ไอโนบิตะ มานอนอะไรตรงนี้วะ แฟน ไอโนบิตะนอนตรงนี้เห็นยัง โนบิตะ มึงมานอนทำไมตรงนี้เนี่ย เนี่ยโดเรมอนนี่หว่า เออ คนไม่รู้จักยิ้มแล้วค่อยทัก คนรู้จักทักแล้วค่อยยิ้ม เออเนาะ สุดยอดนะครับ คำคม อ่า ปฏิทินก็มีตรงนี้นะครับ ปฏิทิน มีตรงนี้นะครับ นี่ปฏิทินก็มี นี่ตรงนี้นะครับ แล้วมีตรงนู้นอีก ตรงนี้ต้องถอดเกิบนะครับผม ผมไม่ได้ถอดนะครับ ขี้แค้นถอดละ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวตรงอื่นนะ อุ้ย ตรงนี้มีแก๊งรถเวสป้าด้วย สีแดง สีจมออน สีชมพู สีแสด สีส้ม สีน้ำเงิน อุ้ย สวยๆทั้งนั้น สีแดง ขี่คันไหนดีวะ อุ้ย คันนี้เปียกอะ แต่ก็โอเค ชอบสีน้ำเงินอะ อาจารย์ โอเค อี พี หนึ่งจบไป เดี๋ยวต่อ อี พี สองนะครับทุกคน